สวัสดีครับผมเจอกันในครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม วันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์เนี่ยที่อำเภอปักธงชัยครับผม อ่าอย่างนี้เคสนี้ติด สิบสอง แผงครับผมแผง mono half cell รับแสงสองด้าน สี่ร้อยสิบ วัตต์ครับผม อันนี้ครับผมตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะครับเนี่ย ฝนตกน้ำไหลนะครับดูเอานะครับนู่นน้ำไหลนะครับผมเอาออกไปไม่ได้นะเดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียกอันนี้ถ่ายดูไกลๆ อันนี้ครับผมบ่อบาดาลเนี่ยหย่อนไปสามสิบเมตรครับผมอนูนครับผม ท่อตรงนี้เราเห็นนะ อันนี้คือกล่องปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำครับผมตอนนี้ฝนตกอยู่ ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศดิครับผมฝนตกจริงๆครับผมเนี่ยย้อยเป๊ะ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 เนี่ยครับแรงด้วยนะ ฝนตกน้ำไหลครับผมเนี่ยอันนี้นะครับดูเม็ดฝนเนี่ยเนี่ยดูเม็ดฝนอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ชุดควบคุมปั๊มน้ำครับผมอันนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์นี้ใช้สิบสองแผงอันนี้นะครับผมปรากฏการณ์ใหม่ครับผม ฝนตกใส่น้ำไหลครับผมโซล่าเซลล์เป็นไปได้แล้วนะครับผม เอฟ ซี หลายๆท่านยังสงสัยเหลือเกินว่า ไอ้แผงรับแสงดวงจันทร์มันจะจริงไหมครับในให้ดูความจริงเลยเนี่ยตอนนี้ฝนตกใส่ไม่มีแดดน้ำไหลครับผมเนี่ยไหลไหลดีๆด้วยนี่นะครับเนี่ย เนี่ยมีกระแสไฟขึ้นอยู่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวพาไปชมหนูหนูน้ำไหลครับยังไม่หยุดไหลเนี่ยฝนตกใส่นะครับเนี่ย เนี่ยฝนตกเปียกเนี่ยรถไม่รู้จะออกได้ไหมฝนตกน้ำไหลครับผม อันนี้ก็เป็นกล่องควบคุมอันนี้ตัวนี้มันใช้สิบสองแผงครับผม นี่ครับผมท่านใดสนใจติดต่อครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ครับผม อยากได้แรงแต่จ้างแพงๆก็ต้องจ้างช่างอำนาจครับผม ครับผมอย่างคลิปนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ